สาวสยามสาวสยาม แม่วินยูพวกแม่จีบผู้ชายเนี่ยไม่ต้องห่วงอะ
รุ่นนี้แล้ว
ไม่มีพลาดไม่มีพลาดอะ
รุ่นนี้แล้วไม่ต้องมากักกักอะไรแล้ว
เจอหน้ากันเอาไหม
คือ
แสบ
ขอท่าแบบมุกจีบผู้หญิง มีอายุนิดนึงสิ
จีบสาวๆจีบสาว
ไหนลองดิลองดิสมมติว่าร้องให้แม่แม่อย่างเงี้ย
เออเออ
ร้องให้แม่เหรอครับ
ลอง
เออ
โอ้ยแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ไหนสักมุกนี้สักมุกจีบสาวไง
สักมุกนี้เราไม่ได้จีบสาวมุกนั้นเราก็ไปออดอ้อนไปใกล้ชิด
อ๋อ
เฮ้ยบ้าตัวเอง
อะไรติดมือ
ยุ่ยขนาดนั้นเลย
กากเพชรกากเพชรกากเพชร
สวัสดีวันศุกร์จ้ะทุกคนจ๋าวันนี้เจอกัน ขนตาจะอาจจะงอนไปนิดนึงนะคะวันนี้ <laughs> วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะมาอยู่กองถ่ายทำ MV Music Video ของลูกชายแห่งชาติคุณไรอันกาดบัณฑิตนะคะวันนี้แม่แม่สี่คนนะแม่ทาแม่สูแม่ตั๊กแม่ฮายนะคะสี่แม่ได้รับเกือด
อัพเกียรติ
ไอ้ลูก
เป็นนางเอก MV กันหรือเปล่า
ขนาดนี้ก็ต้องนางเอกสิคะ ดูโหนกกระดิกขนาดนี้ ก็คือ story ก็ประมาณว่า แม่แม่เนี่ย ก็จัดงานวันเกิดของแม่ฮายเขาไงแล้วก็อยู่เป็นกลุ่มเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จ้างนักร้องที่
อ่า เออ
ในดวงใจ มาขับกล่อมมาในงานวันเกิดอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะได้จัดเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต
อ่า
<laughs> ประมาณนั้น
อ่า
แล้วก็เลยจ้างไรอันมาแล้ว
เออ
ไรอันก็มาร้องเพลงแอลแม่แม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะหนุกหนานหนุกหนาน
เพลงชื่อเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงอายุเท่าไหร่หรือจ๊ะ <laughs> นี่เพลงนี้แค่ชื่อเพลงนี้นะรู้เลยว่าลูกชายแห่งชาติเนี่ยเขาตั้งใจจะตกแม่แม่ของเขานี่
เออ
รับรองฝนตกเลยนตกตกตก
มากี่โมงวันนี้ฮะ
แม่มายังไม่9 โมงวันนี้แม่ตื่นตั้งแต่ตี 5 เอาลูกออกมาขี้เยี่ยวตดเสร็จแล้วแม่ก็ไปตั้งหม้อ
เช้าแม่ทำ อะไรบ้างแม่
ตุ๋นโครงไก่กับผักบรอกโคลีฟักทอง แครอท แล้วก็กระหล่ำนะฮะ กระหล่ำดอกนะฮะแต่ว่าอันนั้นก็ของหมานะคะดิฉันกินน้ำพริกค่ะ
อ๋อหมากินเมนูแบบนี้เลยเหรอแม่
ใช่แม่เปลี่ยนแล้วไงแม่ไม่ให้กินอาหารเม็ดแล้วมีผสมนิดหน่อยค่อยๆปรับไป
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าโครงไก่แม่จะต้มแล้วแม่จะรูดเอาเนื้อนะแล้วเอาเฉพาะกระดูกอ่อน
อืม
แล้วก็จะใช้เฉพาะตรงคอ
อืม
ที่สับให้ตัวใหญ่แต่ตัวเล็กก็ใช้แต่เนื้อ
เออ อ๋อ
แล้วมีน้ำซุปหน่อยๆอะไรเงี้ย
ปรุงมาใส่ผงชูรสไหม
ถ้าของแม่ขาดไม่ได้แต่ของหมาไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่
อ่าของเราไม่ได้
ไม่
โอเคตื่นมาทำอาหารหมาแล้วทำอะไรต่อก่อนจะออกไปที่บ้าน
ต้อง ลดผักเพราะว่าเมื่อวานแม่เพิ่งปลูกมะเขือปลูกโน่นนี่นั่นเพิ่มเติม
อ๋อ
แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศอะไรเงี้ยปลูกเพิ่มเติมแล้วก็ลดผักหน้าบ้าน
อืม
คะน้างอกแล้วผักชีงอกแล้วผักชีลาว งอกแล้วทุกอย่างข้าวโพดทุกอย่างรถเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำอุ้ยเจ้าของวันเกิดเข้ามาแล้วค่ะ
มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว เกลียดผมมึงอ่ะ
พี่ตา
อายุเท่าไหร่แล้วจ้าล่ะครับไม่หาย
เขียวล่างแดงนะ
เฮ้ยสวยออกปะ
เออ
แดงแล้วก็จะออกแบบเหมือนโดนต่อยอ่ะเนี่ย
นี่สีเก
อันนี้นี่ต้องประมาณ70ไหม รุ่น
ไม่ก็ ตอนที่เจ๊เข้าวงการใหม่ๆเจ๊แต่งสีนี้แหละหนู
เหรอ
ปี2527อ่ะ
ประมาณนี้
ปี27ไม่
เอา
สีตา
เขาดูจากเล็บแม่มาหรือเปล่าเล็บมันเล็บจากแม่มาหรือเปล่า
อ๋อ เออ
ไม่แต่ของเราจะเป็น ยุค80หนู
อ่ะให้ดู
ยุคนี้ยุค
เขียว
เล็บเป็น 80
อ่ะดูกล้องนู้นกล้องนู้นด้วย
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
ข้างบนเขียว แล้วก็ข้างล่างเริ่มช้ำนะ
ใจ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 
รวมดาวสาวสยามสาวสยาม
ช้ำเลือด สามสาวสยาม
แม่บินอยู่
อันนี้แค่หน้าเฉยๆยังไม่รวมชุดใช่ไหมชุดแม่ไฮจะเป็นประมาณไหนครับ
ยัง
ยังก็จะเป็นชุดสี
อุ้ยเดี๋ยวดูสิคะคุณ
เออ
แบบสีไม่เรารู้ไหม
พอแสบเลยนะ
นี่รอแค่แม่ตั๊กเหรอคะยัง
แสบกันเลยทีเดียว ไอแสบยังไม่มาเหรอเนี่ย
นะ
ไงรอแค่แม่ตั๊ก
ไอแสบตักยังไม่มา
แม่ตั๊กเขาสวยมาจากบ้านเขาสวยมาจากบ้าน
ใช่อันนั้นเขาสวยคนเดียวเงียบๆพวกเรามาสวยรวมกัน
สวยจากบ้าน
เห็นว่าลูกชายจีบนี่เขาใช้มีวิธีการจีบมาเล่น
คง
MV เหรอครับแม่เขาจีบยังไง
ก็ไม่รู้เลยเดี๋ยวดูลีลามันวันนี้กันแล้วกัน
เออ
แต่ว่าพวกแม่จีบผู้ชายเนี่ยไม่ต้องห่วงอะ ไม่มีพลาดไม่มีพลาดอะ
รุ่นนี้แล้ว ไม่ต้องมากักกักอะไร จะมามัวแอปเอิบเดี๋ยวก็หลุด
เจอ ไม่มีไม่ต้องมานั่งฟอร์มโน่นนี่นั่นเจอหน้ากันเอาไหม
คือชัดๆว่างป่ะ
ไปปะ อ๋อไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปก็ไม่ไปถ้าอยากไปเมื่อไหร่บอก
บางที อ่ะน้องว่างป่ะมาเป็นผัวเจ๊ไหม ชัดๆเลย
แบบนี้
แบบนี้
ให้ชัดเจนไปเลย
อย่า ใช่ เป็นผัวเจ๊ไหม
ให้แม่เดินไปดูไปคุยกับป้านิดนึง
ไป
นี่ก็เป็นบรรยากาศกอง
โอ้โหนักร้องอัน
แวะทักทายนี่หน่อย
เชิญหน่อยลูกมาเอ๊ มา
พี่อันถือไมค์เผื่อแม่
เนี่ย
ครับได้ครับได้ครับ
ทาพูดด้วย
นี่แม่ทาด้วยนะคะ
แม่ทาก็สีเจ็บแสบเลยวันนี้
แม่สุยังไม่เปลี่ยนชุดไงเดี๋ยวแม่สุก็สีเจ็บแสบเหมื
ใช่
ใช
อนกั่ น
อันนี้เสื้อส้มกางเกงเขียวเสื้อในน้ำเงินแต่กางเกงในเหลืองนะคะ
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็นแม่แต่งตัวอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าก็ดูงดงามดี
ย้อนไปก่อนที่หนูเกิดพวกแม่ก็แต่งแบบนี้แหละลูก
เราแม่ก็แต่งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้เหรอ
เมื่อก่อนแม่แต่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ทำไม
ไม่น่า
เพลงใหม่หนูยังไงลูกเรื่องราวของเพลงมันประมาณไหน
เพลงใหม่มันเป็นเพลงเกี่ยวกับว่าเหมือนแซวแม่ประมาณว่า ถามว่าอายุเท่าไหร่จ๊ะ30ก็ไม่ถึงอะไรเงี้ย40ก็ไม่ใช่50ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยแซวว่ายังสาวอยู่อะไรเงี้ย
วันนี้ตั้งใจมาตกแม่ๆเลยใช่ไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
แน่นอนครับ เราก็ต้องทำการตลาดของเราให้ดี
ไหนขอท่าแบบมุกจีบผู้หญิง
แสบ
มีอายุนิดนึงสิ
จีบสาวๆจีบสาว
ไหนลองดิลองดิสมมติว่าร้องให้แม่ๆอย่างเงี้ย
ร้องให้แม่เหรอครับ
ลอง
แต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ไหนสักมุกนี้สักมุก
สักมุกนี้
เราไม่ได้จีบสาวมุกนั้นเราก็ไปออดอ้อนไปใกล้ชิด
บ้าตัวเอง
อะไรติดมือ
ยุ่ยขนาดนั้นเลย
กากเพชรกากเพชร
ไหนเดี๋ยวดูแม่สุเวลาจีบ หนุ่มน้อยทำไงนะเมื่อกี้
อาเลเลเล ไม่ใช่ตาเล โอเค
เลมอง
มองโอ้โหนี่เป็นเล็บขบ เล็บนี่ตีนเลย
จับเท้าเลยเหรอ
อยากรู้ว่าถ้าเกิดเขาดูแลตัวเองดีเท้าเขาจะเนียนไง
เป็นไง
เท้านี่อันนี้ดูแลตัวเองไม่ดีละ
ตีนกว่า
เดี๋ยวเจอรุ่นเนี้ย เจอเรื่องสมมติว่าจะต้องโอบเอวอะ
โอบเอว
ลักษณะการโอบเอวเนี่ยจะล้วงไปข้างหลังปะ
ตกลงไปข้างหลัง
แล้วล้วงหลังเจอแพมเพิร์สทำไง
เหยียบขึ้นมา
แม่เคยเจอแล้วผู้ชายล้วงแม่เจอแพมเพิร์สแม่บอก what แป๊บเดียวแม่งขอเข้าห้องน้ำมันล้วงไปเจอขอบแพมเพิร์สแม่ใช่ไหม
What's wrong
ไม่มันไม่พูดเจมมันโอ้ I want to go toilet มา 5 minutes มันบอกว่าฉันจะไปสักห้องน้ำสัก5 นาทีเดี๋ยวฉัน I'm back ใช่ไหมเราก็โอ้ไอ้เหี้ยล้วงเอวคนนิดเดียวเข้าห้องน้ำเลยในใจนะประมาณนั้นที่ไหนได้เอ๊ะครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มา ไอ้เหี้ยหนีเลย
มัน panic ไงแม่ เจออุ้ยตายแล้ว
เจอขอบแพมเพิร์ส
ไม่มันตื่นเต้น
เจอมันแล้วก็ปล่อยมันนะดูว่ามันจะทำไงมันล้วงไป มันทำหน้า นิดหนึ่งโอ้ฉันไปห้องน้ำก่อนนะเราก็นึกว่าไอ้นี่แต่จะไม่ไหว
ไปซื้อผ้ายางแม่ ไปซื้อผ้ายาง
แล้วไงอ่ะตกลงเจอ ว่าไงต่อ
ส่วนมากแม่จะถามมาเจอแบบ เพราะส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งนะเวลาเด็กๆฝรั่งชอบเข้ามาอย่างไอ้นี่แม่จะถาม where you come from
เราก็โชว์ skill โชว์เขาไปก่อน
ต้องอยู่กับ
เปลือกตวัดเลยตวัด เสน่ห์ปลายจวัด
How long you been in Thailand?
เอาพาแม่ไปตรวจนะ
ตรวจอะไร
ฉีดโบท็อกซ์ที่ลิ้นหน่อย อยู่กับแม่
รู้สึกยังไงบ้างได้ สี่สาวมาเป็นนางเอก MV
สบายใจมาก เพราะว่าด้วยตัวเนื้อเพลงเนี่ยมันจะให้เป็นวัยรุ่นก็คงจะดูไม่เหมาะสม
ไม่ใช่ถ้างั้นแม่คงจะต้องกลับบ้านละ
นี่แหละถูกแล้วก็เลือกแม่มาถูกแล้วถูกธีมเลยแต่งตัวอย่างนี้ด้วย
เจ๊อย่าลุกไปนะเขาไม่ห้ามเจ๊นะบอกก่อนแต่เจ๊ขับเขาไม่ห้ามนะ เจ้าของวันเกิดค่ะแอนแน่ เป็นไงเจ้าของวันเกิดแน่นอน
เจ้าของวันเกิดเขาได้ข่าวว่าใส่ยิกด้วยนะ
โอ้โหเจ้าของวันเกิดจัดเต็มขนาดนี้แม่สุเอาไงดีอ่ะเราเป็นเพื่อนเจ้าของวันเกิดนะแม่
เราต้องยอมดิ
เพื่อนต้องซ้อมเพราะเพื่อนวิ่งงานต่อเพื่อนต้องซ้อม
ต้องให้เขาเกิดเต็มที่เฮ้ยแต่งนี้ก็สวยนะเว้ย
ก็น่ารักดีนะเอาไหมล่ะ
ต้องใช้เวลาหน่อย
สักงานหนึ่ง
เอาสักงานนึงนะแต่งย้อนแบบนี้นะ
เอาให้คนแบบงานอะไรก็ได้
ไม่มันมีงานคอนเสิร์ตเรา3คน
ใช่
มันมีอยู่หลายงานอยู่
ตอนนี้รอแค่แม่ตั๊กคนเดียวเลย
ใช่
จะดูซิเนาะว่าสวยจากบ้าน
เขาจะจัดเต็มแน่นอน
ตั๊ก มึงดูกูก่อนมึงดูเจ๊นี่เจ๊ยังไม่เต็มนะเจ๊ยังไม่เต็ม
เรายังไม่เปลี่ยน
แต่นี่เจ้าของวันเกิดเขาก็ต้องให้เกียรติ
เขาเป็นเจ้าของวันเกิดเขาก็เต็มที่เขาละมึงอย่ายอมนะตั๊กมึงอย่ายอมนะ
เตรียมตัวมาให้พร้อมนะตั๊กถ้าไม่มีกูให้ยืมนะกูมีของให้ยืมเยอะๆ รีบมา
มีเตรียมมาเองไหมแม่
บางอย่าง อย่างรองเท้าอ่ะพอดีมันมาแมทกับกระโปรงแล้วก็มีเสื้อ
เสื้อตัวนี้ของเขา
เสื้อมันจะมีเสื้ออีกตัวหนึ่งเขาก็เลยเอาของเขาให้มันแมทกันก็โอเค
เอ้ย
ปากคนตีนมาก อีดอก
เออเท่มาก นี่
กระตุกเหรอ
ทำเล่นๆไงก็ได้นะแต่พอไอ้นี่จริงๆไม่ได้
เอ๊
เจ้าของมันเกิดอยู่ไหมฮะ
มาแล้ว
แบบอยาก โอ้โห เป็นไงตัวเอง เพื่อน ค่ะเดี๋ยวกันนะคะ
เราจะหาผู้ชายกันเนาะ
อ้าวน้อง เจวาง
แล้วงี้พี่ตั๊กก็ใส่ชุดอะไรเรามาเต็ม
เดี๋ยวรอตั้งอีกคนหนึ่ง
รอตักนางสวยมาจากบ้าน
นางสวยมาจากบ้านแต่เขาก็มาเอาชุดที่นี่เปล่า
ไม่แต่นางบอกเดี๋ยวจะมา
เอาผสมผสาน
มาเดี๋ยว
ผสมอะไรนางเพราะนางตูดใหญ่ไง เลยลำบากกับเพื่อนไง
เขาตูดใหญ่
แต่อันนี้นมใหญ่อันนี้
หน้าใหญ่
อันนี้อะไรใหญ่ ใหญ่
โอ้โห
ลืมเอาแว่นมา
ให้ยืมนะ
เขียวก็เหลืองได้อยู่
โอ้โห มีสำรองไว้ด้วย อ่ะเดี๋ยวกล้องนี้นะคะภาพนิ่งนะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
อันนี้จัดงานใจยิดหรือ
ใช่ในเรื่องน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
พอนักร้องกลับเราก็สั่ง เด็กเอ็นมา
โอเคมาพร้อมค่ะ
อะไรนะเรียกเด็กเอ็นมา
อะไรนะ
หม่ำเท่งโหน่ง
อายุเท่าไรแล้วจ๊ะไม่นับไม่นับ40คงไม่ใช่ บอกว่า50ก็คงเกินไป ยิ่งมองไกลๆคล้ายเพิ่งจะแตกสาว
เอ้า 5
4 3 2 action
Happy birthday to you เป่าเลย เป่า
ต้องขอบคุณแม่สี่คนนะครับ
ค่ะ
ให้เกียรติมา
นี่ถ้าไม่ใช่หนูแม่ก็คงไม่แต่งกันอย่างนี้หรอกลูก
หนูก็คงคิดอยู่ว่าชาตินี้จะได้เห็นแม่แต่งอย่างนี้ไหม
คงจะครั้งเดียวนี่แหละลูก
แม่พวกแม่ก็บอกเลยนะแม่สี่คนนะถ้าไม่ใช่แล้วพวกแม่ก็ไม่มาหรอก
ใช่นี่ถ้าเขาจ้างอีกแม่ก็มา
ก็ไม่
อันนี้เขาก็ไม่ได้จ้าง อันนี้เรามาด้วยใจ แต่ถ้าคนอื่นเราไปด้วยอีกอย่างนึง
นี่แหละแม่ถ้าเขาจะตอบว่าเป็นชื่อไรอันเนี่ยคุณเริ่มในงานตบไหล่แน่นอน
ก็กูรู้อยู่แล้ว
โอเคใช่ป่ะ
ไม่ครั้งนี้งานตบไหล่ ครั้งนี้ตบไหล่แต่ถ้าครั้งหน้าแม่จะตบหัวแล้วใช่ไหม ถ้ามาตบไหล่แม่ ยินดียินดี
แต่ใจถึงใจถึง
ยินดีมากๆก็ขอให้เพลงนี้เป็นที่นิยมชื่นชอบของแม่ๆนะคะอย่างที่
รักและเมตตาลูก
อ่ะพี่อันฝากหน่อยฝากเพลงฝากเพลง
ฝากเพลงนะครับอายุเท่าไหร่แล้วจ้าไม่รู้ออนเมื่อไหร่
นี่คือชื่อเพลงเหรอลูกเหรอ ชื่อเพลงอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไรแล้วจ๊ะไม่นะไม่นะ40คงไม่ใช่ บอกว่า50ก็คงเกินไป ยิ่งมองไกลๆคล้ายเพิ่งจะแตกสาว
ไปเจอแบบว่าแม่ตอนถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
แล้วต้องเลือก
ไม่ใช่เลือกแม่ถ่ายรูปรวมปุ๊บแล้ว5 4 3รูปแค่
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะทั้งสนุกทั้งเหนื่อยนะคะเพราะว่าเจอกันแบบครบทุกคนเลยเราสนิทกันมากนะคะทั้งไรอันตาร์คพี่ทราแล้วก็ไฮปกติเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วประจำนะคะวันนี้สนุกมากบรรยากาศการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงอายุเท่าไหร่ละจ้าของ ลูกชายนะคะไรอันกาดบัณฑิตนะคะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะทางช่องของ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากสวัสดีวันศุกร์ด้วยนะคะทางช่องแคมปัส บาง ทางช่อง Bangpoon Campus นะคะไว้ EP หน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวติดตามนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณนะคะทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ ตาก ขอบใจมากนะน้องไงจะไปเนี่ยไปโน่นเนี่ยไปหนูนะ
เขาจะเลิกทำรายการแล้วยังพูดชื่อช่องไม่ถูก
เรียกยากยาก Bangpoon Campus
ยาก Bangpoon Campus ก็บางพูน campus
ไปค่ะไปเจอกันที่พี่นาเด้อจ้าสวัสดีจ้า